สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบดึกประจำวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 วันนี้สิ่งที่ต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษคือสถานการณ์ฝนทางภาคใต้ค่ะ เนื่องจากการมีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ลงไปจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา และจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะ สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยตอนบน เรายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย และบนยอดดอยยอดภู อากาศหนาวจัด อุณหภูมิอาจต่ำถึง 6 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเอง ก็ยังคงมีอากาศเย็น กับมีหมอกบางในตอนเช้าเช่นกันค่ะ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนเล็กน้อย ถึงฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และอากาศที่เย็นลงนี้ด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของสภาพอากาศแล้ว เรามีเรื่องที่ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษอีก 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกคือเรื่องของฝุ่นละอองและหมอกควัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ยังคงมีการสะสมของฝุ่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากสภาพการระบายอากาศค่อนข้างอ่อนแอค่ะ และในช่วงนี้ยังมีหมอกในตอนเช้าทำให้ทัศนียภาพในการขับขี่ไม่ดี รวมถึงต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แห้งในช่วงนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายมาดูที่สถานการณ์ทางทะเลค่ะ บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูง 1-2 เมตร แต่หากมีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงกว่า 2 เมตรเลยค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรือมีพายุฝนค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
วันนี้เรามีข้อมูลอยู่ตรงหน้าหนึ่งชุดครับ เป็น พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศณวันที่ 5 ธันวาคม 2568 คือดูผิวเผินแล้วก็เหมือนข้อมูลที่เราเห็นกันทุกวันนะครับ ตัวเลขอุณหภูมิเปอร์เซ็นต์ฝนตก แต่พอเราเริ่มเจาะลึกลงไปในรายละเอียด โอ้โห กลับพบว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือเรื่องราวของประเทศไทยในหนึ่งวันที่ถูกแบ่งออกเป็นสองโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งในข้อมูลชุดนี้คือการที่ปรากฏการณ์เดียว ก็คือมวลอากาศเย็นก้อนหนึ่งจากประเทศจีน สามารถสร้างสภาวะอากาศที่ตรงกันข้ามแบบสุดขั้วได้ภายในประเทศเดียวกันเลย ในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ คือด้านหนึ่งเป็นสภาพอากาศที่นักท่องเที่ยวอาจจะชอบมาก อากาศเย็นๆสบายๆในภาคเหนือ แต่อีกด้านหนึ่งมันกลับสร้างสภาวะที่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับชาวประมงในอ่าวไทยได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจกันค่ะว่า เส้นแบ่งของสองโลกนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง และมันบอกอะไรเราบ้าง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดเลยดีกว่า ข้อมูลระบุถึงบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน คำถามแรกเลยคือ มวลอากาศเย็นแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติสำหรับช่วงต้นเดือนธันวาคมไหมครับ หรือว่าครั้งนี้มีอะไรพิเศษ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ โดยปกติแล้วช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย เป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมาอยู่แล้ว ถือเป็นเรื่องปกติของฤดูหนาว แต่คำสำคัญในประกาศนี้คือคำว่ากำลังปานกลางค่ะ
อ๋อ กำลังปานกลาง
ใช่ค่ะ มันไม่ได้แรงจัดจนทำให้หนาวสะท้านไปทั้งประเทศ แต่มันมีกำลังมากพอที่จะสร้างผลกระทบที่ชัดเจนมากๆ ลองนึกภาพตามนะคะว่ามวลอากาศเย็นก้อนนี้มันก่อตัวขึ้นเหนือไซบีเรีย เป็นอากาศที่ทั้งเย็นแล้วก็แห้งสนิทเลย เพราะมันมาจากผืนทวีปที่ไม่มีความชื้น พอมันแผ่ลงมาด้วยกำลังระดับนี้ มันเหมือนกับการเทน้ำเย็นลงบนกระดานที่ร้อนและชื้นอยู่แล้วนะคะ
พอจะเห็นภาพเลยครับ แล้วพออากาศที่เย็นและแห้ง มาปะทะเข้ากับอากาศร้อนชื้นที่ปกคลุมประเทศไทยอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มแยกออกกันสองทางเลยค่ะ คือด้วยความที่อากาศเย็นมีความหนาแน่นมากกว่า มันก็จะจมตัวลง กดอากาศที่ร้อนชื้นเดิมให้ลอยขึ้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือมันไปเสริมกำลังลมที่พัดอยู่เหนือทะเลจีนใต้กับอ่าวไทยให้แรงขึ้น กลายเป็นลมตะวันออกที่มีกำลังค่อนข้างแรง ลมนี้เองค่ะที่เป็นตัวละครเอกเลยที่จะกำหนดชะตากรรมของภาคใต้ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้
เข้าใจแล้ว งั้นเราลองตามลมตะวันออกนี้ไปดูนะครับ มันพัดจากทะเลจีนใต้ ผ่านอ่าวไทย เท่ากับว่ามันหอบเอาไอน้ำและความชื้นมหาศาลมาด้วย แล้วก็พุ่งตรงเข้าใส่ภาคใต้ของเราเต็มๆเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และนี่คือโลกใบที่หนึ่งที่เราพูดถึง โลกที่เปียกชุ่มและน่ากังวล ข้อมูลพยากรณ์สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ชัดเจนมากว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองสูงถึง70%ของพื้นที่
70%
ใช่ค่ะ แล้วคำว่าฝนตกหนักถึงหนักมากเนี่ย ถูกประกาศเตือนในหลายจังหวัดเลย ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ไล่ไปจนถึงนครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา นราธิวาสเลยค่ะ
และคำว่า หนักถึงหนักมาก ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไงครับ คือสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น มันไม่ใช่แค่พกร่มแล้วจะจบใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ คือคำว่าฝนตกหนักเนี่ย หมายถึงปริมาณฝนที่เกิน 50 มิลลิเมตรใน 24 ชั่วโมง ส่วนหนักมากคือเกิน 90 มิลลิเมตร
โอ้โห
ซึ่งเป็นปริมาณน้ำที่ระบบระบายน้ำในหลายพื้นที่อาจจะรับไม่ไหวแล้วค่ะ มันหมายถึงความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาที่ลุ่มต่ำสำหรับเกษตรกร ชาวสวนยาง สวนปาล์มนี่คือความเสียหายต่อผลผลิตเลย ดินโชกน้ำจนอาจทำให้ต้นไม้โค่นล้มได้ มันคือสภาวะเฝ้าระวังขั้นสูงสุดเลยค่ะ
และในทะเลล่ะครับ ข้อมูลเตือนเรื่องคลื่นลมแรงด้วย บอกว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า 2 เมตร ตัวเลข 2 เมตรนี่มันอันตรายแค่ไหนครับ
สำหรับเรือประมงขนาดเล็ก หรือเรือท่องเที่ยวขนาดเล็กนะคะ คลื่นสูง 2 เมตรนี่ถือว่าอันตรายมากแล้วค่ะ แต่คำว่ามากกว่า 2 เมตร ในบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง มันอาจจะหมายถึงคลื่นสูง 3 หรือ 4 เมตรได้เลยในบางขณะ คลื่นระดับนี้สามารถทำให้เรือเล็กพลิกคว่ำได้ไม่ยากเลย ทัศนวิสัยก็แย่มากด้วย นี่คือเหตุผลที่กรมอุตุต้องใช้คำว่า ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ไม่ใช่แค่โปรดใช้ความระมัดระวัง
เป็นคำเตือนที่หนักแน่นมาก
ใช่ค่ะ มันหมายความว่าเศรษฐกิจในท้องถิ่นก็หยุดชะงัก ชาวประมงออกเรือไม่ได้รายได้ก็หายไป นี่คือผลกระทบที่เรามองไม่เห็นจากตัวเลขในกระดาษค่ะ
เป็นภาพที่น่ากังวลมากจริง ๆ ครับ นั่นคือโลกใบที่หนึ่งที่ภาคใต้กำลังเผชิญอยู่ ทีนี้เราลังย้อนกลับมาดูโลกใบที่สองซึ่งก็คือพื้นที่ตอนบนของประเทศ ที่ซึ่งได้รับอิทธิพลโดยตรงจากมวลอากาศเย็นที่แห้งและเย็น สภาพอากาศที่นั่นแตกต่างกันขนาดไหนครับ
เรียกว่าเป็นหนังคนละม้วนเลยค่ะ ในขณะที่ภาคใต้กำลังจมอยู่กับความชื้น ภาคเหนือกลับต้องเผชิญกับความแห้งแล้ง อุณหภูมิต่ำสุดในภาคเหนืออยู่ที่ 14-20 องศา แต่ที่น่าทึ่งคือบนยอดดอยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะลงไปถึง 6 องศาเซลเซียสได้เลย
6 องศา นั่นคืออุณหภูมิในตู้เย็นช่องธรรมดาเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวคงเป็นสวรรค์ แต่สำหรับคนในพื้นที่ที่อาจจะไม่มีเครื่องกันหนาวที่เหมาะสม นี่คือความยากลำบากเลย
ถูกต้องค่ะ และความเย็นนี้มาพร้อมกับความแห้ง ซึ่งนำไปสู่คำเตือนอีกข้อที่สำคัญมาก นั่นก็คืออันตรายจากอัคคีภัย เมื่ออากาศแห้ง ลมแรงนิดหน่อย ใบไม้แห้ง วัชพืชต่างๆ จะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยค่ะ
แค่ประกายไฟนิดเดียวก็
ใช่ค่ะ นิดเดียวสามารถลุกลามกลายเป็นไฟป่าขนาดใหญ่ได้เลย นี่คือความเสี่ยงที่คนภาคใต้อาจจะนึกไม่ถึงเลยในวันที่ฝนตกหนักแบบนี้
แต่มีจุดหนึ่งที่ผมอ่านและยังสับสนนิดหน่อยครับ คือในขณะที่ภาคเหนือแห้งจนต้องเตือนเรื่องไฟป่า ข้อมูลกลับบอกว่าภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมีโอกาสเกิดฝน30%ของพื้นที่ มันดูขัดกันนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ ในเมื่อต้นตอมาจากมวลอากาศเย็นก้อนเดียวกัน
คำถามนี้ชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของการปะทะกันของมวลอากาศได้ดีมากเลยค่ะ ลองนึกภาพว่ามวลอากาศเย็นที่แห้งสนิทคือแกนหลักที่ปกคลุมภาคเหนือกับอีสานตอนบนใช่ไหมคะ แต่ลมตะวันออกที่หอบความชื้นมานั้น มันไม่ได้หยุดแค่ที่ภาคใต้ค่ะ อิทธิพลของมันยังสามารถแผ่ขึ้นมาถึงภาคกลางตอนล่างแล้วก็กรุงเทพได้
อ๋อ ดังนั้นพื้นที่แถบนี้จึงกลายเป็นเหมือนสมรภูมิระหว่างอากาศแห้งจากทางเหนือ กับอากาศชื้นจากทางตะวันออก ผลลัพธ์ก็คืออากาศโดยรวมยังเย็นในตอนเช้า แต่ก็มีความชื้นพอที่จะก่อตัวเป็นฝนได้ในบางพื้นที่ ไม่ได้แห้งสนิทเหมือนภาคเหนือครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือบริเวณรอยต่อของสองอิทธิพลนั่นเอง แล้วยังมีอีกหนึ่งคำเตือนที่น่ากังวลไม่แพ้กันสำหรับพื้นที่ตอนบน ก็คือเรื่องฝุ่นละออง หรือ PM2.5 ที่บอกว่ายังสะสมในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก
ใช่ค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งผลกระทบโดยตรงของมวลอากาศเย็นที่คนมักจะลืมไป ปรากฏการณ์นี้เราอาจจะอธิบายง่าย ๆ ว่า เป็นปรากฏการณ์ฝาชีครอบ หรือ temperature inversion
ฝาชีครอบเหรอครับ มันคือยังไงนะครับ ในแนวดิ่งก็เกิดขึ้นได้ไม่ดีนัก
หมายความว่า ฝุ่นควันจากรถยนต์ โรงงาน หรือการเผาต่างๆ ที่ควรจะลอยขึ้นไปสูงๆ กลับถูกกดเอาไว้ใกล้กับพื้นดินที่เราหายใจกันอยู่หรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันถูกขังอยู่ใต้ฝาชีนั้น ทำให้ค่าฝุ่น PM2.5 พุ่งสูงขึ้นได้ง่ายมาก ดังนั้น ในขณะที่คนกรุงเทพหรือเชียงใหม่กำลังดีใจกับอากาศที่เย็นลง ก็ต้องแลกมากับคุณภาพอากาศที่แย่ลง
อืม
ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกับเด็ก ผู้สูงอายุ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดเจนมากเลยครับ สรุปก็คือ มวลอากาศเย็นก้อนเดียวกันนี้ สร้างสองความเป็นจริงที่แตกต่างกันสุดขั้ว ในภาคใต้คือเรื่องราวของน้ำที่มีมากเกินไป ทั้งฝนที่ถล่มลงมา และคลื่นลมในทะเลที่อันตราย ส่วนในพื้นที่ตอนบนกลับเป็นเรื่องราวของอากาศ ที่ทั้งเย็น แห้ง และเต็มไปด้วยมลพิษที่ถูกกักไว้
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมค่ะ และมันทำให้เราต้องมองข้อมูลพยากรณ์อากาศในมุมใหม่เลยนะ มันไม่ใช่แค่การบอกว่าวันนี้จะแต่งตัวอย่างไร แต่มันเป็นเครื่องมือในการประเมินความเสี่ยงรอบด้าน ตั้งแต่ความปลอดภัยในการเดินทาง สุขภาพ ไปจนถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจในแต่ละภูมิภาคเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันด้วยพลวัตของบรรยากาศที่น่าทึ่งมากๆ
และเมื่อเรามองภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก การพยากรณ์อากาศในวันเดียวนี่ มันเป็นแค่ภาพตัดขวางในช่วงเวลาสั้น ๆ ใช่ไหมครับ มันมีความเชื่อมโยงกับแนวโน้มระยะยาวอย่างที่เคยได้ยินกันเรื่องเอลนีโญหรือลานีญาบ้างไหมครับ
แน่นอนค่ะ และนี่คือจุดที่การเจาะลึกข้อมูลวันนี้พาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้น เราต้องไม่ลืมนะคะว่า เหตุการณ์ในวันนี้เกิดขึ้นภายใต้บริบทของสภาพภูมิอากาศโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป สมมุติว่าปีนี้เป็นปีที่ได้รับอิทธิพลจากเอลนิโญ ซึ่งโดยปกติแล้วจะทำให้ประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะแห้งแล้งและร้อนกว่าปกติ
แต่ข้อมูลที่เราเห็นวันนี้กลับตรงกันข้าม โดยเฉพาะในภาคใต้ที่เจอฝนตกหนักมาก
ที่ฝนตกมันกลับมาในรูปแบบที่รุนแรงและกระจุกตัวมากขึ้นกว่าเดิม
กลายเป็นความสุดขั้วที่เพิ่มขึ้น
ถูกต้องค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ความผันผวนตามฤดูกาลปกติอีกต่อไปแล้ว แต่มันอาจเป็นสัญญาณของความปกติแบบใหม่ หรือ New Normal ของสภาพอากาศที่เราต้องเผชิญค่ะ
น่าคิดมากครับ จากแค่ข้อมูลพยากรณ์อากาศหนึ่งหน้ากระดาษ มันพาเรามาถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้เลย
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ารูปแบบอากาศที่เราเห็นในวันนี้ เป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มที่ใหญ่กว่าหรือไม่ เพราะข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเป็นเช่นนั้น แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ เราจะปรับตัวเพื่อรับมือกับโลกที่มีสองขั้วแบบนี้ได้อย่างไร
ครับ
ถ้าฤดูหนาวในภาคเหนือหมายถึงอากาศดีที่มาพร้อมกับมลพิษรุนแรง และฤดูมรสุมในภาคใต้ หมายถึงฝนที่ตกหนักขึ้นและคาดเดายากขึ้น เราจะวางแผนการใช้น้ำ การเกษตร การท่องเที่ยว หรือแม้แต่การสร้างบ้านเรือนและผังเมืองของเราในอนาคตอย่างไร
อืม
พยากรณ์อากาศของวันนี้อาจเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ ของโจทย์ใหญ่ที่รอเราอยู่ในวันข้างหน้าค่ะ